รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got IT Channel
ในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง Customer Journey Map คืออะไร และขั้นตอนการเริ่มสร้างแผนที่สู่การครองใจลูกค้าเป็นยังไงกันบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ Customer Journey Map หรือแผนที่การเดินทางของลูกค้าเป็นตัวช่วยหรือ framework ในการโฟกัสในแต่ละ Touch Point จาก 6 Touch Point ของ Customer Journey ที่เรามีพูดกันมาในคลิปก่อนหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการวางโอกาสในการหาลูกค้าเพียงคร่าวๆเท่านั้น เพราะในแต่ละ Touch Point แบรนด์อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องปรากฏตัวในหลากหลายช่องทาง เพื่อให้ลูกค้าได้พบเจอสินค้า และบริการของธุรกิจในรูปแบบที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งในการปรากฏตัวของแบรนด์ต่อหน้าลูกค้า อาจจะเป็นการจัดกิจกรรมนอกสถานที่มีบิลบอร์ดข้างทาง การทำโฆษณาผ่านรถโดยสารสาธารณะ หรือถ้าเป็นการทำการตลาดออนไลน์ ก็จะสามารถทำได้ทั้ง Facebook Ad นะคะ Google Ad Google Display Network Line Ad และอื่นๆ ตามความเหมาะสมของลูกค้า หากไม่มีการเขียนออกมา เพื่อเป็นการสื่อสารภายในทีม ก็ยากค่ะที่จะตรวจสอบความคืบหน้าของแต่ละช่องทางในแต่ละ Touch Point ได้ ตัว Customer Journey Map จะสามารถวางรูปแบบในการจัดทำได้อย่างหลากหลายนะคะ โดยมี 2 องค์ประกอบหลักที่ต้องมีก็คือ อย่างแรกค่ะ รายละเอียดของแต่ละ Touch Point ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่ 2 ค่ะ ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับในแต่ละ Touch Point แล้วเรามาเริ่มขั้นตอนการวางแผน Customer Journey Map กันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ ก็คือเราต้องตั้งจุดประสงค์ หรือเป้าหมายในการสร้าง Customer Journey Map ก่อนค่ะ ต้องดูก่อนว่าจุดประสงค์ในการสร้างตัวนี้ของเราคืออะไร เพื่อไปรวบรวมนะคะ ข้อ 2 ก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลทั้งจาก primary data หรือการไปสัมภาษณ์หรือการไปทำพวก focus group ต่างๆนะคะ และ secondary data หรือเป็นการไปนั่ง research จากทั้งออนไลน์เนาะส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นออนไลน์ หรือจะอาจจะเป็นห้องสมุดก็ได้ ถ้าหลายๆ คนยังถนัดอย่างนั้นอยู่นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ต้องตั้งให้ชัดค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายคือใครทำ persona ให้เฉพาะเจาะจง เพื่อให้เราเข้าใจลูกค้ากลุ่มนั้นๆ ให้ลึกชัดเจน แม่นยำมากขึ้น ข้อ 4 ค่ะ เป็นการวาง Touch Point หลักและ Touch Point รองค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องมาแยกความสำคัญนะว่า Touch Point ของเราหลักๆ เนี่ยเรามีอะไรบ้าง เพื่อเราจะมา deep dive detail กันว่า Touch Point หลักเนี่ยต้องมีอย่างนี้ Touch Point รองจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่แยกกันนะคะ ในแต่ละ Touch Point มันก็จะมีความคือ Touch Point มันก็มีหลาย Touch Point อยู่แล้ว ในแต่ละ Touch Point มันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน ถ้าเราไม่แยกเราจะไม่สามารถ priority งานของเราออกมาได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ก็มาตั้งเป้าหมายประสบการณ์ที่แต่ละ persona ควรได้รับผ่าน Touch Point ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม หรือ mood and tone หรือความรู้สึกหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่ลูกค้าใน persona นั้นควรจะได้ไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เป็นการสรุปรายการแล้วค่ะว่าตัว marketing material ที่ต้องใช้ในการ support ในแต่ละ touch point เนี่ยเราต้องมีอะไรบ้าง เมื่อมีการวางแผนตามขั้นตอนด้านบน 6 ข้อแล้วนะคะ เราก็สามารถนำแผนปฏิบัติสิ่งที่ต้องทำต่อไปค่ะ ต้องมา มีการประเมินอย่างสม่ำเสมอว่า Customer Journey Map ที่เราทำนั้นยังเหมาะสมอยู่หรือไม่ เนื่องจากสภาพแวดล้อมและพฤติกรรมของลูกค้าค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตัว Customer Journey Map ที่เคยทำไว้อาจจะไม่เหมาะสมแล้วค่ะสำหรับในสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อประเมินแล้วนักการตลาดอย่าลืมนะคะ ที่จะต้องปรับ Customer Journey Map ให้เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งนำแผนตัว Customer Journey Map ที่เราเคยทำค่ะ มาวิเคราะห์เพื่อหาโอกาสในการเข้าถึงลูกค้าที่ดี และสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าได้ดียิ่งกว่าเดิมค่ะ เรามาดูตัวอย่างของ Customer Journey Map กันนะคะว่ามีประมาณไหนบ้าง ให้เห็นเป็นภาพรวมภาพกว้างๆค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเรามีรูปประกอบในตัวเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ใน Facebook นะคะ สามารถตามเข้ามาดูได้นะคะ หลังจากนี้จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ Customer Journey Map ของ Starbucks ต้องบอกเลยค่ะว่าตัว Customer Journey Map ของ Starbucks เนี่ยเรียบง่ายมาก อิงจากการเดินทางของลูกค้าที่เข้ามาซื้อกาแฟในแต่ละครั้งนะคะ ถ้าพูดถึงก็อันนี้จะเป็นอิงจาก Starbucks ของฝั่งอเมริกานะคะ ว่าเวลา Touch Point แรกเนี่ยเขาก็จะมองเป็น anticipate ว่าเฮ้ยเขาอยู่ที่ออฟฟิศแล้วเขาอยากดื่มกาแฟเนาะเขาก็ออกจากออฟฟิศขับรถเพื่อมาที่ร้าน มาที่ร้านทำยังไงก็ต่อคิวสั่งของจ่ายเงิน รับสินค้าดื่ม แล้วก็ออกไป หรือบางทีก็จะมีการนั่งทำงานในร้านด้วยนะคะ หลังจากขั้นตอนไม่ว่าจะดื่มหรือทำงานเสร็จแล้วก็จะเป็นการเตรียมตัวแล้วก็ออกจากร้านนะคะ แล้วก็ไปที่รถเพื่อกลับไปที่ออฟฟิศหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็น Customer Journey Map และ Touch Point ของ Starbucks ที่ทำขึ้นมา แล้วตัวเนี้ยค่ะ นอกจากตัวมี Touch Point แล้วนะคะเราก็จะมีแกนประสบการณ์ค่ะว่าในแต่ละ Touch Point เนี่ยลูกค้ามีโอกาสได้รับประสบการณ์ยังไง ผ่าน Touch Point ต่างๆ ยังไงบ้าง โดยเขามี baseline ค่ะว่าโอเค ตัวเนี้ย baseline ก็คือว่าลูกค้าโอเคนะ แต่ถ้าในแต่ละ Touch Point เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกค้ามีประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยโอเคนะ หรืออาจจะรู้สึกเฮ้ยเยี่ยมเลยอะอยากจะมาใหม่ เพราะอะไร เขาก็จะแบ่งเป็นด้านบนดีด้านล่างไม่โอเคนะ แล้วก็แยกเลยค่ะว่า Touch Point แต่ละอันเป็นยังไงบ้างค่ะ อันต่อมาค่ะเป็น Customer Journey Map สำหรับ B2B นะคะตัวนี้แนะนำค่ะให้เข้ามาดูที่เว็บไซต์หรือที่ Facebook นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีdetail ละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำ Touch Point ที่แบ่งย่อย แล้วก็การทำ detail ของแต่ละข้อมูลที่เขาจะต้องทำรวมถึงมีการวิเคราะห์ค่ะว่าลูกค้าเข้ามาแล้วมีประสบการณ์ยังไง มีความเสี่ยงยังไงนะคะ แล้วก็เราจะมีวิธีการรับมือความเสี่ยงพวกนั้นยังไงได้บ้าง ตัวนี้ค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับ Customer Journey Map ของ Starbucks แล้วนะคะ ตัวของ B2B เนี่ยมีความละเอียดมาก โดยเฉพาะตัวอย่างนี้จะมีการเพิ่มการกีดกันการค้านะคะ หรือ barrier ต่างๆ รวมถึงมีแรงกระตุ้นค่ะพวก motivate ในแต่ละ touch point เพื่อให้รู้ค่ะว่าเราสามารถติดต่อกับลูกค้าชัดเจนขึ้นอย่างไร เซลล์สามารถเข้าไปปิดการขายหรือไปปรับปรุงประสบการณ์ตรงนั้น เพื่อให้สามารถปิดการขายง่ายขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ อันต่อมาค่ะที่จะแนะนำก็เป็น Customer Journey Map สำหรับ Digital Experience Journey ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมค่ะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ เนาะทำให้เราจำเป็นต้องมีการ transform มาใช้ดิจิทัลมากขึ้น ตัว Digital Experience ก็จะปรากฏในองค์กรต่างๆ มากขึ้นค่ะ ด้วยตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่คุ้นเคยค่ะสำหรับนักการตลาดออนไลน์ ใน ทุกๆ Touch Point จะมีการใช้ Digital Solution หรือเกี่ยวกับ Online Marketing แทบทั้งนั้น ตัวนี้นะคะเรา present เป็น Infographic ค่ะ โดยเริ่มจากเป็นอันนี้จะเป็นเริ่มจาก Signage ก่อนแบบเหมือนเราเดินผ่านตามห้างหรือว่าอาจจะขับรถอยู่ หรือโดยสารรถสาธารณะเราเจอ Signage อ่ะเราสร้าง awareness แล้วว่าเออแบรนด์นี้นะเพิ่งเคยรู้จักเนาะอันต่อมาก็จะเป็นโซเชียลต่างๆ awareness บ้าง engage บ้าง เริ่มมี interaction กับแบรนด์นะคะ เริ่มมาซื้อเริ่มมีทำ loyalty และมีอีกกิจกรรมอื่น ๆ ที่ support ใน journey พวกนี้นะคะ แนะนำค่ะเข้ามาดูรูปนะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าแผนแบบนี้ชัดเจนเรื่อง touch point ค่ะ แล้วก็เห็นชัดเห็น journey ของลูกค้าชัดเจนค่ะว่าเข้ายังไงออกยังไง main focus ของแต่ละ touch point ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ตัวนี้ค่ะจะขาดเรื่องประสบการณ์ของลูกค้าที่จะเจอในแต่ละ touch point ซึ่งตรงนี้อาจจะทำเป็นเอกสารแนบเพิ่มเติมของอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ จากตัวอย่างที่ให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตัว Customer Journey Map ค่ะ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ หรือ framework ที่ตายตัว สามารถยึดเอาตามความเหมาะสมของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ Touch Point ที่เราแบ่งกิจกรรมที่ทำและประสบการณ์ที่ลูกค้าควรจะได้ ก็เพียงพอในการสร้างเป็น Customer Journey Map เปรียบเสมือนแผนที่ หรือไกด์นำทางในการวางกลยุทธ์การสื่อสาร การเข้าถึงลูกค้าในแต่ละช่องทางของแต่ละ Touch Point ต่อไป ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ